สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ อยู่กับผม SIEBOND วันนี้ผมจะมาทำการพูดถึงโปเกมอนที่มีต้นแบบจากสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ตัวผมเองนั้นเป็นแฟนคลับโปเกมอนมาเนิ่นนานแล้ว แต่เนื่องจากโปเกมอนที่มีต้นแบบจากสัตว์ดึกดำบรรพ์มันมีเยอะมากๆ ผมเองไม่สามารถอธิบายได้หมด ซึ่งในคลิปนี้ ผมได้ยกมาแค่ 4 หัวข้อพอ ไว้ในอนาคตผมอาจจะพูดถึงตัวอื่นๆต่อไปนะครับ ตอนนี้ผมได้เปิดช่องทางในการ donate ใน True Money Wallet เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องผม หรือจะสามารถสแกนผ่านทาง QR Code ได้ ระหว่างที่รอช่องผมจะเปิดสมัครสมาชิกและ Super Thanks ได้นะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปรับชมกันเลย Intro มา นี่คือเรื่องราวของโปเกมอนที่ถูกตั้งชื่อตามเทอโรซอร์และเทอโรซอร์ที่ถูกตั้งชื่อตามโปเกมอน โปเกมอนหลากหลายชนิด มีชื่อและต้นแบบมาจากสัตว์ดึกดำบรรพ์เช่น อาเคนะอาเคโอส มีต้นแบบมาจากอาร์คิออปเทอริกซ์ จิโกรัส และกาจิโกรัส มีต้นแบบมาจากไทแรนโนซอรัส อามารุส และอามารูลูกา มีต้นแบบมาจากอามา กาซอรัส และอื่นๆ แต่ในบรรดาโปเกมอนดึกดำบรรพ์เหล่านี้ปูเทราหรือแอโรแดกทิลเป็นตัวที่น่าพูดถึงมากที่สุด เพราะมันถูกตั้งชื่อตามสัตว์เลื้อยคลานบินได้จำพวกเทอโรซอร์ แต่ก็มีเทอโรซอร์ที่ถูกตั้งชื่อตามปูเทราด้วยเช่นกัน อย่างแรกที่ต้องบอกก่อนคือ เทอโรซอร์ไม่ใช่ไดโนเสาร์ สามารถจำแนกเทอโรซอร์แบบคร่าวๆได้ 2 กลุ่มคือ แลมโฟริงคอยและเทอโรแดกทิลรอย หากพิจารณาจากหางแล้ว ปูเทราจะคล้ายกับพวกแลมโฟริงคอยมาก เพราะพวกนี้จะมีหางค่อนข้างยาวเช่นแรมโฟริงคัสและไดโมโฟดอน แตกต่างจากพวกเทอโรแดกทิลรอยซึ่งมักจะมีหางสั้น แต่ถ้าพิจารณาจากหงอนบนหัวแล้ว ก็นึกถึงหงอนที่โดดเด่นของเทอราโนดอนและนิกโตซอรัส ซึ่งเป็นพวกเทอโรแดกทิลรอย ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าปูเทรามีลักษณะผสมของเทอโรซอร์หลายกลุ่ม ชื่อภาษาญี่ปุ่นปูเทรานั้นมาจากเทอโรซอร์แบบตรงๆ หรือแม้ก็มาจากเทอราโนดอน ส่วนชื่อภาษาอังกฤษแอโรแดกทิลน่าจะมีที่มาจากแอโรที่แปลว่าอากาศ รวมกับเทอโรแดกทิล โดยตามหลักวิชาการแล้วคำว่าเทอโรแดกทิลจะสื่อถึงเฉพาะเทอโรซอร์ในสกุลเทอโรแดกทิลัสเท่านั้น แต่เนื่องจากในอดีตมีการจัดเทอโรซอร์หลายชนิดมารวมกันอยู่ในสกุลนี้ จึงไม่แปลกที่คำว่าเทอโรแดกทิลจะถูกใช้เรียกเทอโรซอร์ในแบบเหมารวมในบางครั้ง นอกจากปูเทราจะมีชื่อและต้นแบบมาจากเทอโรซอร์แล้ว และชื่อแอโรแดกทิลยังถูกมาตั้งเป็นชื่อเทอโรซอร์จริงๆอีกด้วย นั่นก็คือพวกเทอโรแดกทิลรอยที่มีชื่อว่า แอโรแดกทิลัส สโคโลพาซิเซป ที่จริงแล้วเทอโรซอร์ตัวนี้ถูกจัดอยู่ในสกุลเทอโรแดกทิลัสมาตั้งแต่ปี 1850 แต่จะเพิ่งมาเปลี่ยนชื่อเป็นแอโรแดกทิลัสในปี 2014 สาเหตุก็เพราะมีสันฐานกะโหลกและส่วนปีกที่แตกต่างจากเทอโรซอร์ตัวอื่นในสกุลเทอโรแดกทิลัสนั่นเอง ชื่อของสิ่งมีชีวิตบางชนิด บางครั้งก็อาจจะเหมือนกับชื่อโปเกมอนโดยบังเอิญ สัตว์ดึกดำบรรพ์ในช่วงยุคเพอร์เมียนตอนปลายที่มีชื่อว่าบูบาซอรัส พีล็อกซิออน มันถูกตั้งชื่อในปี 2017 แต่ชื่อนั้นกลับไปซ้ำซ้อนเหมือนชื่อโปเกมอนที่มีมาก่อนแล้วคือฟูจิกิดาเนะหรือบูบาซอร์ ชื่อสกุลบูบาซอรัส แปลว่ากิ้งก่ามีตุ่ม สื่อถึงโหนกบริเวณจมูกที่มีลักษณะเป็นตุ่มหรือ bulb ในขณะที่คำว่า bulb ในฟูกิจิดาเนะหรือบูบาซอร์นั้นสื่อถึงหัวสะสมอาหารของพืช นอกจากนี้ชื่อส่วนท้ายที่ว่าพีล็อกซิออนยังมีความหมายว่า Leaf Razor แปลว่าคมมีดตัดใบไม้ นักวิจัยเลือกชื่อนี้เพื่อเป็นการสื่อถึงกรามที่มีลักษณะเป็นขอบแหลมคม เหมือนคมมีดที่ไว้ฉีกใบไม้ แต่มันก็ดันไปคล้ายกับชื่อท่าไม้ตาย Razor Leaf หรือคัตเตอร์ใบไม้ที่ฟูกิจิดาเนะและโปเกมอนธาตุพืชตัวอื่นๆใช้ได้พอดี โดราพัสกับหางที่หายไป หากมองดิโพคาลัสแบบผิวเผินแล้ว มันจะมีลักษณะคล้ายกับซาลาแมนเดอร์ แต่ที่จริงแล้วมันจัดอยู่ในวงดิโพคอลิเด ซึ่งเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่สูญพันธุ์ไปแล้ว ดิโพคาลัสมีความยาวประมาณ 1 เมตร อาศัยอยู่ในยุคคาร์บอนิเฟอรัสตอนปลายจนไปถึงยุคเพอร์เมียนตอนปลายในอเมริกาเหนือและแอฟริกา ลักษณะที่เด่นที่สุดของมันอยู่ที่หัวที่แบนและโค้งคล้ายเหมือนกับบูมเมอแรง ทำให้ตาของมันอยู่ทางด้านบนของกะโหลก อีกทั้งขาทั้งสี่ข้างของมันยังมีขนาดเล็กมาก จึงคาดว่ามันน่าจะอาศัยอยู่ในน้ำเป็นหลัก พวกมันน่าจะนอนอยู่ใต้ท้องน้ำและคอยดักซุ่มโจมตีเหยื่อที่อยู่ทางด้านบนของมัน ส่วนหัวที่คล้ายกับบูมเมอแรงของมันนั้น ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่าความจริงแล้วมันมีไว้ใช้เพื่ออะไรกันแน่ ความน่าสนใจของฟอสซิลดิโพคาลัสอีกอย่างหนึ่งคือ ไม่พบส่วนหางแบบท่อนเต็มๆเลย จึงทำให้ไม่ทราบแน่ชัดว่าส่วนหางของมันเป็นอย่างไร แต่ก็มีการพบหางบางส่วนอยู่ใกล้ๆตัวมันจึงคาดว่าหางของมันยาวพอที่จะพับกลับเข้าไปที่หัวได้ถ้ามันขดตัว ส่วนเรื่องราวของโดราพัสหรือดรากาพาลนั้น เมื่อโดราพัสต่อสู้ มันจะยิงโดราเมเชียออกมาใส่คู่ต่อสู้ของมัน แต่ที่น่าสังเกตแล้วคงยังมองเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากดิโพคาลัส ด้วยหัวที่มีลักษณะพิเศษของมัน นอกจากนี้การออกแบบของโดราพัสนั้นยังตรงกับความจริงที่ไม่พบหางเต็มๆของดิโพคาลัส โดยหางของโดราพัสจึงล่องหนไปเพราะไม่ถูกค้นพบนั่นเอง อูโอโนรากอนกับอีลาสโมซอรัสความเหมือนที่แตกต่างกัน ในภูมิภาคกาล่านั้นมีการค้นพบฟอสซิลหายากอยู่ 4 แบบด้วยกัน แต่ไม่ว่าเช่นไรก็พบแค่ส่วนของฟอสซิลนกและปลา กับส่วนหางของมังกรและไดโนเสาร์ นักวิจัยโปเกมอนจึงนำพวกมันต่อกันเข้าตามทฤษฎีของตนเพื่อพิสูจน์หาความจริง หากมองจากภายนอกแล้ว จะพบได้ว่าทั้งพันจิรากอน ดราโคซอส พันจิชิลดอน อัคโทรซอส อูโอโนรากอน ดราโควิช และอูโอชิลดอน อัคโทรวิช นั้นมีหน้าตาผสมผสานกับสัตว์ดึกดำบรรพ์ทั้งหลาย โดยส่วนหัวของพันจินั้นได้ต้นแบบมาจากไดโนเสาร์ซีลูซอร์สักสายพันธุ์ใดสายพันธุ์หนึ่ง สังเกตจากที่ว่าเกมได้บอกว่าเป็นฟอสซิลของนก ส่วนหัวของอูโอนั้นมาจากดังเคิลออสเตียสอย่างแน่นอน ซึ่งในเกมก็บอกว่ามันเป็นปลา สำหรับส่วนลำตัวและหางนั้น ลากอนมาจากไดโนเสาร์ในกลุ่มไทลีโอโฟราสักสายพันธุ์ใดสายพันธุ์หนึ่ง สังเกตจากหนามบนหลังที่คล้ายกับแผ่นหลังของสเตโกซอร์ หรือไม่ก็หนามของแองคิโลซอร์ แต่น่าเสียดายที่เกมไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก เพราะเพียงบอกไว้ว่าเป็นฟอสซิลของมังกรไร้ปีกหรือเดรก และสุดท้ายหางของชิลดอน น่าจะมาจากสัตว์เลื้อยคลานทะเลสักสายพันธุ์ใดสายพันธุ์หนึ่งที่ไม่แน่นอน แต่ในเกมนั้นบอกไว้ว่าเป็นฟอสซิลของไดโนเสาร์ ทั้งที่สัตว์เลื้อยคลานทะเลก็ไม่ใช่ไดโนเสาร์ แต่สำหรับตอนนี้จะเน้นเรื่องของอูโอโนรากอน ซึ่งถูกผสมฟอสซิลจากสองส่วนเข้าด้วยกัน พร้อมกับคำอธิบายสุดแสนประหลาดจากโปเกเด็กซ์ว่ามันวิ่งเร็ว แต่หายใจในน้ำได้เฉพาะเมื่อมันอยู่ในใต้น้ำเท่านั้น แต่ยังก็บอกอีกว่ามันมีกรามและขาที่แข็งแรง ทำให้มันล่าเหยื่อของมันจนหมดและสูญพันธุ์ตามไป หากมองดูแล้วจะพบว่ามันไม่ใช่ ส่วนหัวของอูโอถูกนำมาต่อไว้ที่ส่วนหางของดราก้อน กลายมาเป็นสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งซึ่งไม่เคยมีอยู่จริงบนโลกนี้ แต่หารู้ไหมว่าเหตุการณ์เช่นนี้ก็เคยเกิดขึ้นในวงการบรรพชีวินวิทยามาแล้ว ซึ่งเคยเกิดขึ้นกับสัตว์เลื้อยคลานทะเลสายพันธุ์ที่รู้จักกันดีในชื่อ อีลาสโมซอรัส ฟอสซิลของอีลาสโมซอรัสถูกค้นพบครั้งแรกในปี 1867 ที่ฟอร์ตเวลเลส รัฐแคนซัส สหรัฐอเมริกา ชื่อของมันถูกตั้งโดยเอ็ดเวิร์ด เดอริงเกอร์โคปที่แปลว่ากิ้งก่าแผ่นบาง ในตอนแรกนั้น โคปได้ทำการต่อกระดูกของอีลาสโมซอรัส และทำการเผยแพร่ออกสู่สาธารณะ โดยลักษณะของมันในตอนนั้นคือเป็นเพลซิโอซอร์ที่คอสั้น และมีหางยาวที่แตกต่างจากสายพันธุ์อื่นๆที่ถูกค้นพบ แต่แล้วในปี 1870 งานประชุม ANSP ผู้ช่วยของโคปได้ทักท้วงว่าเขาได้ต่อกระดูกเข้ากับกระดูกผิดด้าน จนได้สร้างข้อสรุปใหม่ว่าอีลาสโมซอรัสเป็นสายพันธุ์เดียวกันกับพิสโคซอรัสที่ถูกค้นพบมาก่อนหน้านี้ และถึงแม้โคปจะพยายามทำลายหลักฐาน แต่ว่าข่าวคราวนี้ก็ไปถึงหูออสเนียลชาวมาร์ชคู่แข่งของเขา โดยมาร์ชนั้นได้ออกมากล่าวว่า เขาเป็นคนที่ชี้ข้อผิดพลาดให้กับโคปเห็นนั่นเอง และนำเรื่องราวนี้ไปเยาะเย้ยโคปเป็นเวลาเกือบทศวรรษ อูโอโนรากอนนั้นหนักกว่าอีลาสโมซอรัสตรงที่ว่า น่าจะนำสัตว์สองชนิดมาต่อเข้าด้วยกันเลย ซึ่งเคยเกิดขึ้นหลายครั้งในวงการบรรพชีวินวิทยาเช่น เรื่องราวของอาร์คิโอแรปเตอร์ซึ่งถูกปลอมขึ้นมาจากสัตว์หลากหลายชนิดด้วยกันได้แก่ ยานอนิส ไมโครแรปเตอร์ และสัตว์ที่ไม่ทราบอีกหลายสายพันธุ์ ทั้งโลกโปเกมอนและโลกแห่งความเป็นจริง ก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ หากความผิดพลาดนั้นเกิดขึ้นจริงๆ จำเป็นต้องยอมรับได้ว่าตนเองผิดได้และยอมรับความจริงว่าเป็นเช่นไร เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปโปเกมอนที่มีต้นแบบจากสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปด้วยนะครับ ถ้าใครที่จะต้องการหาข้อมูลอยู่ ผมได้ให้เครดิตข้อมูลที่ผมหามาไว้ล่าง description ไว้แล้ว แต่อย่าลืมเปิดกันดูด้วยนะ ถ้าข้อมูลตกหล่นผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ